ตอนนี้ก็มาพ้ออีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมาเรื่อยมาเรื่อยนี่ครับ ป่านี่แหละ เบิ่งเด้อพี่น้อง ป่านี่แหละ นี่บ่ละกำไร เห็นไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อยู่กับช่องกำไรอาหารอีสานชาแนลค่ะ นี่ค่ะ
ใส่อย่าพึ่งมาเท่ากันเนี่ย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มาเท่ากัน โอ้ย เห็ดกอแดง
ก็สิอยู่แบบนี้นะคะ
เห็ดกอแดงพี่น้อง เห็ดกอแดง เดี๋ยวอย่าพึ่งมาเท่ากัน โอ้ นี่ครับ ใส่ทางนี้อีก
นี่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 จ้ะ
สองดอก
ก็สิเคลียร์ไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ออกบ่ค่อยหนาจ้ะ แต่ว่าออกหลายอยู่จ้ะ
มันก็สิออกไปเลย เอาเก็บมากันนะ โอ้ย งามแท้ว่าเห็ดกอแดงไหม คันได้ซ้ำนี่ครับ โอ้ย คันได้ซ้ำนี่บ่ มันเป็นตะมันอยู่ครับ คันเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเจ้าของช่องมันสิเก็บให้เบิ่ง โอ้ย
นี่ค่ะ
โอ้ งาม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 ครับ งาม
อยู่ในกระต่าได้หลาย
ผมก็ได้หลายเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้าเล่นเด้อ ผมมาผ่อน ผมมาย่างมานี่บ่ได้ถือกล้องมานำเลย แยกทางกัน ผมเบิ่งตาผมติล่ะครับ <laughs> นี่ ตาผมครับ เพิ่นตาเจ้าของช่องเพิ่นกำลังอยู่ในนั่นแหละครับ กำลังงามครับ เอาเท่านี้ครับ เดี๋ยวเก็บไปเลยครับ ไปต่อกัน เคลียร์กันพี่น้องเอ้ย
ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ย่างมากับมาพ้อเห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่นะคะ มันจะออกเป็นหมู่อยู่ เนี่ยจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดกอแหล่ มื้อนี้ก็หมานอยู่เด้อค่ะ ได้ทั้งเห็ดหน้ามุมทั้งเห็ดกอแหล่ค่ะ
อ่ะ เห็นบ่
เห็นอยู่จ้า เห็ดหน้ามุมค่ะ
โอ้ มาเก็บเห็ดเด้อครับนี่ ทั้งภูครับ สันภู
มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่ง
ฝนกำลังสิ หลายมื้อแล้วฝน เห็ดกำลังสิออก
นี่ค่ะ
เห็ดหยัง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเก็บ
แบบนี้ค่ะ
เขาเอิ้นเห็ด
เห็ดหน้ามุมค่ะ หรือเห็ดดังหมูติ โอ้ เห็ดดังงัว
แถวจังหวัดเลยเขาเอิ้นเห็ดดังงัว
นี่ค่ะ มันสิออกหลายอยู่เด้อจ้า ว่าบ่มีเวลาถ่ายค่ะ
เบิ่ง ขายาวๆ มันบ่
แม่นค่ะ
เบิ่ง เก็บเบิ่ง เก็บเบิ่ง อ่ะ
เก็บได้หลายเลยเด้อจ้า โอ้ย พี่คนหลายๆ พี่น้อง ก็เลยบ่ได้มีเวลาถ่ายค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลักษณะ
เดี๋ยว อ่ะ เอาเท่านี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บเรื่อยๆ เดี๋ยวหม่องได้พ้อก็สิถ่ายเบิ่ง เพราะว่ามันต้องได้ย่างไปนะพี่น้อง นี่ย่างนำภูนำหยังไปเรื่อยครับ นี่ สภาพเนาะครับ สภาพภูกับต้นจิกต้นทาง ทางเกษตรสมบูรณ์ครับ ภูทางพู้นละ เกษตรสมบูรณ์เฮาพี้ละ อุดมสมบูรณ์ครับท่านนี่ ก็เป็นจังซี่แหละครับนี่ ก็สิย่างไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ พาย่างไปเรื่อย เดี๋ยวพ้อก็สิบอกกันใหม่ครับ พ้อก็สิบอกใหม่ครับ
นี่ก็ย่างมาเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ก็มาพ้อเห็ดตะไคร้อีกสองดอกค่ะ แล้วก็มาพ้ออีกหมู่นี้อีกก็เป็นยมนะคะนี่ หมานนะคะมื้อนี้พี่น้อง ออกดีค่ะ คันพ้อ ก็ย่างมาเรื่อยๆค่ะ นี่มาพ้ออีกสองดอกค่ะ ก็ทรงอยากฟ้าวแหน่อยู่เนาะค่ะมื้อนี้ คนก็หลายๆจ้ะ ก็ได้ทั้งเห็ดหน้ามุม เห็ดกอแดง เห็ดตะไคร้ก็ได้เนาะค่ะ เก็บมาแล้วก็สิฟ้าวไปต่อเลยค่ะ ก็ฟ้าว ทรงฟ้าวแหน่อยู่เนาะค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ได้เต็มตาแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้านี่ กลับบ้านแล้วสิแยกออกให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งเห็ดก่อแดง เห็ดหน้ามุม เห็ดตะไคเด้อค่ะ ตัวนี้ทรงอุดมสมบูรณ์แน่เนาะค่ะ เห็ดก็ทรงอยากออกดีๆ จ้ะ ออกเป็นยมเป็นยมค่ะ บ่เป็นพืดหลายปานใดค่ะ ตัวนี้ มันก็ได้มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เก็บไปเก็บมาก็เต็มตาค่ะ กลับบ้านก่อนจ้า นี่ก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะนี่ นี่กะต่าพ่อใหญ่ไหมค่ะ ดอกงามงามจ้ะ หมานคักเด้อ อันนี้ก็กะต่าเจ้าของเองเนาะค่ะ กะต่าของกำไรค่ะ กะหมานคือกันนะจ้ะพี่น้อง นี่ได้ทั้งเห็ดไคเห็ดหน้ามุมค่ะ แล้วสิแยกออกให้เบิ่งค่ะว่าได้หลายปานใดค่ะ นี่ก็แยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เห็ดหน้ามุม อันนี้ก็สิเป็นเห็ดก่อแดงค่ะ เห็ดก่อแดงจ้ะ ได้ทั้งเห็ดตะไคเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานคักค่ะ กะต่าน้อยๆ สองตาเต็มทั้งเห็ดตะไคก็ได้ เห็ดก่อแดง เห็ดหน้ามุมค่ะ
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องกำไรอาหารอีสานชาแนลด้วยเด้อครับ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่มาเบิ่งคลิปนี้ครับ